แจ็คกี้ แจงสถานะฟีลแฟนปอ อรรณพเศร้าไร้วี่แววมีคนคุยตัวจริงเผยหมอดูบอกจะได้ผู้ชายมีตำหนิ หลังมีภาพคู่นักแสดงสาวอารมณ์ดี แจ็คกี้ ชาเคอลีนมึนส์อวยพรวันเกิดนักร้องหนุ่มเอวเด้ง ปอ อรรณพออกมาฟีลแฟนมากเวอร์แถมแคปชั่นยังหวานฉ่ำสุดๆทำเอาหลายคนกรี๊ดกราดแซวกันใหญ่ หรือ แจ็คกี้ จะเลิกโสดไม่นบอีกแล้ว ล่าสุดมีโอกาสเจอ แจ็คกี้ ที่มาร่วมกิจกรรม Celebrate the Best of Italy Presented by Shopee x ITA ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์เจ้าตัวได้เปิดใจถึงสถานะกับ ปอ อรรณพ หลังยกเค้กไปอวยพรวันเกิดฝ่ายชาย เลิกเหงาเลิกโสดหรือยัง ยังเลยค่ะ ล่าสุดอวยพรวันเกิดปอ อรรณพฟีลแฟนมาก ฟีลแฟนเนาะ ยิ้ม ไม่ใช่ใช่เอาจริงๆนะ ก็รู้สึกเริ่มเบื่อแล้วเหมือนกันกับการต้องออกมาพูดว่า ไม่ใช่ค่ะ ฉันอยากมีจริตที่มีไม้ล้อมแบบนี้แล้วพูดว่า คุยคุยกันอยู่ ยิ้ม แต่มันไม่เกิดขึ้นสักที ทำไมปอถึงยังไม่ใช่ล่ะ คือปอเป็นเพื่อนกันมานานแล้วจริงวันนั้นคือวันเกิดนาง เราก็คิดไว้แล้วแหละว่าน่าจะไม่ได้เจอนาง ในแคปชั่นนั้นคือเราเข้าใจว่าคนอื่นจะเข้าใจกับเรา ซึ่งเปล่าเลยคนอ่านแล้วรู้สึกว่าแคปชั่นหวานมาก ซึ่งจริงๆมันไม่มีอะไรเลย คือเราโทรไป happy birthday เขา แล้วรู้ว่าเขาทำงานอยู่ตรงข้ามเรา ว่างนี่ยังไม่ถ่าย แกมากินข้าวกับฉันเราก็ซื้อเค้กเตรียมไว้ ความเศร้าของนางก็คือนางคงไม่คิดว่าจะมีคนมาซื้อเค้กเซอร์ไพรส์วันเกิด นางก็เลยซื้อเค้กแล้วเป่าเทียนคนเดียว เขาโพสต์ลงไอจีทำไมเศร้าขนาดนี้ นี่ก็เลยเขียนแคปชั่นไปบอกว่าไม่ต้องเป่าเค้กคนเดียวนะ เพราะว่าเตรียมไว้แล้วแค่รอหน่อย เหตุการณ์นั้นมันทำให้เขาตกหลุมรักเราไหม ก็ไม่นะ ไม่มีวี่แววอะถามว่ามันมีโอกาสผีผลักไหม ถ้ามองในมุมแจ็คกี้นะไม่มีกลิ่นเลยอะ ฉันไม่ได้ปิดกั้นนะ แต่ว่าก็ไม่หลอกตัวเอง หัวเราะ รอให้ปอเขาเริ่มก่อนไหม มันก็รู้จักกันมานานแล้วเนาะไม่รู้อะมันไม่เห็น รู้สึกไหมว่าเคมีเราสองคนมันได้ รู้สึกแล้วเราพยายามยัดเยียดความเป็นเมียให้เขาแล้ว เวลาที่เราเต้นด้วยกันลงติ๊กต็อก แล้วเราเห็นว่าเนี่ยเราคือกิ่งทองและใบหยกเราคือผีเน่ากับโลงผูกมันเหมาะกันมากเลย รู้สึกยังไงเวลาที่เห็นเขาเต้นเอว 5G ด้วยความที่เราเป็นเพื่อนกันมานานเราก็จะรู้ว่าในทุกการเด้งของเขามันจะส่งผลต่ออาการปวดหลัง ทุกครั้งเวลาไปไหนนางจะบอกเจ็บหลังไปหมดนางคงเด้งมาหลายปีเกิน แต่ว่าทุกครั้งที่บอกว่าปวดหลังฉันเห็นขึ้นเวทีก็นึกว่า 5G ไม่ได้เคลิ้มกับ 5G เพราะเราก็ 10G เหมือนกันเขาแรงมาเราก็แรงตอบดูเวลาเต้นคู่สิใครเคยยอมใครที่ไหน กลัวคนงงไหมเพราะเวลาเราออกงานมีข่าวกับหนุ่มๆเปลี่ยนไปทุกอีเวนต์ ก็เลยบอกไปรอบที่แล้วว่าทั้งหมดทั้งมวลที่เคยเป็นข่าวกับเราถ้ามันมีคนที่เป็นคนจริงๆบ้าง ที่แบบคุยกับเราเป็นตัวจริงบ้างก็จะรู้สึกดีแต่ว่ามันก็ไม่เคยมีตัวจริงอยู่ในนั้นเลยอุ้ย เศร้าอ่ะแล้วมีคนอื่นๆไหมที่ไม่ได้เป็นข่าวด้วยมาจีบเรา มีคือมันก็มีเข้ามาบ้างแต่ว่ามันจะไม่ได้เข้ามาแล้วเป็นคนคุยแล้วไม่ได้ออกมาพูด มันไม่ทันขนาดนั้นมันจะแค่เป็นฟีลแบบรู้จักกันพูดคุยกันอ้าวไม่ใช่แล้วอย่างนี้ ทุกอย่างมันจะเร็วมากก็คิดเหมือนกันว่าหรือเราเยอะไปนะหรือว่าเราตั้งสโป๊กสูงไปหรือเปล่า แต่เราก็รู้สึกว่าเราก็ลดทอนจนไม่เหลืออะไรแล้วนะตอนนี้จากเดิมสโป๊กก็เกรดวรินไงแต่ตอนนี้ถ้าสโป๊กจริงๆขอแค่พื้นฐานเป็นคนดีเข้าใจว่าไม่มีใครดีล้นฟ้าเต็ม 100% หรอกแต่ว่าพื้นฐานเป็นคนดีรู้ว่าอันไหนทำแล้วถูกอันไหน ทำแล้วผิดแค่นี้ก็ลองมาคุยกันก่อนว่ามันสามารถที่จะไปด้วยกันได้ไหม แล้วก็ภาวนาฟ้าฝนอยากจะสัมภาษณ์แล้วมีการประกาศสักทีว่าคุยอยู่จ้า ตอนไปขอกับพระแม่ลักษมีเลือกรูปใครไป ไอโทพระแม่ลักษมีเหรอก็เคยแล้วหนูไม่ได้หยิบรูปใครคือตอนนั้นหนูไปถ่าย YouTube งานลูกค้า เขาบอกทำให้ครบขอเอาโทรศัพท์ไปทำต่อหน้าพระแม่ได้ไหม เราก็เปิด IG ทำเป็นส่องให้พระแม่ดู ตอนนั้นเราก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะเป็นใครก็เป็นรูปของคนที่โพสต์รูปล่าสุด ซึ่งเดี๋ยวถ้าได้คุยกันจะบอกยิ้มคนไทยในวงการพระเอกไหมไม่บอกหรอกไม่ใช่เดี๋ยวบอกไป เดี๋ยวรอบหน้าพี่น้องอีกแล้วมันมี feedback กลับมายังไงบ้างตอนนั้นเราก็บอกพระแม่ว่าเอาประมาณนี้นะคะคือเราก็ไม่ได้พูดจริงเพราะว่าลูกค้าอยากได้ฟุต ตอนเราเอามือถือมาดูอุ้ยตกใจรูปคนที่เพิ่งโพสต์ตายแล้วเจ้าแม่จะเข้าใจผิดไหมเนี่ย แต่ว่าก็ไม่ติดนะตอนนี้ก็เงียบก็ยังไม่เห็นหนทางที่จะสามารถพูดคุยกัน บอกใบ้สามคำลักษณะตัวตนเขาได้ไหม เข้มหล่อล่ำไหมก็ได้อยู่ ถ้าบอกปุ๊บจะหายไปเลย ใช่ ต้องเงียบเงียบไม่กระโตกกระตาก หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน หนูก็เริ่มท้อแล้วหมอดูหลังๆก็ไม่ได้ดูเลย ดูเมื่อนานมากมาแล้ว เขาก็บอกแค่ว่าอาจจะเป็นคนมีตำหนิมา อาจจะเป็นต่างชาติ เป็นคนที่มีครอบครัวมาแล้ว แต่เราก็รู้สึกว่าตำหนิหรือไม่ตำหนิมันก็อยู่ที่จิตใจของเรา ถ้าเราชอบคนนี้แล้วเขามีไฝที่แก้มเราก็รู้สึกว่านี่คือตำหนิแล้ว หลายคนไม่เชื่อว่าสวยขนาดนี้จะยังโสด เก็บไว้ไม่เล่าหรือเปล่า เอาจริงๆ ปะอยากให้เป็นแบบนั้นมากเลยอะอยากมีคนเก็บไว้ รู้สึกยังไงกับคำว่าสวยมักนกตลกมักได้ เดี๋ยวดิฉันจะทำการอธิบายให้เข้าใจ สวยมักนกตลกมักได้มันไม่มีอยู่จริง เพราะว่าคนที่สวยจะให้คนที่ตลกเป็นสะพานมาให้มันได้ผู้ชาย คนที่สวยจะยืนรอทำท่าสวยๆแล้วสะกิดบอกอีตลกว่าเธอผู้ชายคนนี้ดีจังเลยไปดีลให้หน่อยสิ เราอีตลกนี่แหละที่จะต้องทำหน้าที่ เธอเพื่อนเราชอบอะสุดท้ายคนที่ได้คือสวย เราก็กลับบ้านแล้วดูว่าเพื่อนเรากลับบ้านครบทุกคนไหม ปลอดภัยหรือเปล่า เคยสลับหน้าที่ไหม เอาจริงๆมันไม่เคยเกิดขึ้นเลย ทั้งที่ไปกับเพื่อนและตั้งใจจะไปก็จะลงเอยที่ร้านไม่มีคน มันอยู่ที่ดวง โต๊ะฉันเป็นโต๊ะเดียวตลอดเลย ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ ฉันก็อยู่จนจบนะ มันก็ไม่มีคน ฉันก็อยู่กับนักร้องตลอดเลย